สวัสดีครับ วันนี้คนที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี หกแปด นะครับ คลิปนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คลิปนี้เป็นของเซียนทวีนะครับ ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับเนาะให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะ ก็ก่อนอื่นดูผลงวดที่แล้วของเซียนทวีก่อนครับเนาะเซียนทวีงวดที่แล้วแกให้มาเลขตารางนะครับ เด่นสองเลขตารางสอง ห้า แปด เจ็ด สี่นะครับ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ บนล่างเด่นแปดรองสองครับเนาะจับคู่ให้ก็แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ดครับเนาะก็ไม่เข้านะครับเนาะงวดที่แล้วสองตัวล่างงวดที่แล้วออกหกหนึ่งนะครับสามตัวก็หกเก้าหกนะครับเนาะก็ไม่เข้า วันนี้ก็แก้มือใหม่ครับเนาะแก้ตัวใหม่ ก็โทรหาเซียนทวีกันครับเนาะเซียนทวีให้แนวทางเลขตัวไหน ก็สักครู่นะครับเนาะสักครู่ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเซียนทวีครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อ่าครับผม ขอแนวทางลงให้ เอฟ ซี นะครับเรื่องงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกแปด
ครับ
ครับผมครับผมงวดเมื่อกี้หมานปะครับงวดเมื่อกี้
เมื่อกี้ประมาณครับ
โอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหม
วันนี้เอาไว้วันนี้เอาขึ้น
เอาไหมเอาขึ้นเอาขึ้น
ครับ
ครับผมต้อนรับปีใหม่เฮาครับผมมีอย่างนี้ก็ครับ
ครับ ครับในตารางมีอยู่ห้าชุดห้าตัวครับ
ครับผม
หกเก้าสี่เจ็ดสามครับ
หกเก้าสี่เจ็ดสาม
ครับ เด่นบน เด่นสี่ร่องหกครับ
บนรางเด่นสี่รองหกนะครับเนาะบนราง
ครับ
ครับผม
สองตัวมีหกหกชุดครับ
ครับผม
สี่หก
สี่หก
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกสามครับ
หกสามครับ
ครับสองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
เน้นสี่หกสี่เก้าสี่เจ็ด
สี่หก อ๋อสี่หกสี่เก้าสี่เจ็ดนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมสามตัว
สามตัวก็มีอยู่สี่ชุดครับ
ครับผม
เจ็ดหกเก้าครับ
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดสี่เก้าครับ
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่หกครับ
เจ็ดสี่หก
หกเก้าสี่ครับ
หกเก้าสี่ครับ
ครับสามตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
ครับ
ครับผมเดี๋ยวทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ครับ
เลขตารางมีหกเก้าสี่เจ็ดสาม
ครับ
บนรางเด่นสี่ร่องหกนะครับ
ครับ
ชุดสองตัวมีหกชุดก็มีสี่หกสี่เก้าสี่เจ็ดเนาะครับ
ครับ
สามคู่นี้เป็นตัวเน้นเนาะ
ครับ
แล้วก็มา หกเก้าหกเจ็ดหกสาม
ครับ
แล้วก็มาชุดสามตัวมีสี่ชุดนะครับเนาะชุดสามตัว
ครับ มีสี่ชุด
มีเจ็ดหกเก้าเจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่หก หกเก้าสี่นะครับ
ครับ
สี่ชุดเน้นที่เจ็ดหกเก้าเจ็ดสี่เก้าหกเก้าสี่นะครับ
ครับ
ครับผม วันนี้เอาขึ้นนะครับเนาะ
วันนี้เอาขึ้นวันนี้
เซียนงวด ไอ้หวยทุกวันมันออกไข่ๆลาวเนาะไข่ห้าน้อยเนาะเซียนว่าบ่
ใช่ใช่
คือจะเมื่อกี้เนาะหกหนึ่งกับหกเก้าเนาะเก้าหกเนาะ
อ่า
หกมาบนมาล่าง
ก็
งวดก่อนก็คือกันนี่เซียน งวดก่อนพูดก็เป็นเจ็ดเจ็ดเนาะ
หมดก่อนอ่านั่น
บนก็เก้าเจ็ดแปด มันสอบมาจังสี่ดิมันเป็นจังไดเนาะมันเลียนแบบลาวห้าน้อยบ่ยังไง <laughs> ก็เป็นแนวนี้ แปลกๆว่ะผมว่าไหมสังเกตบ่
พอใกล้สิ้นปีหวยออกบ่เคยนี่
เนาะ เป็นไปทั่วไหม
เออเป็นไป
ความคิดผมหวยปีนี้ออกแปลกๆอ่ะสำหรับผมนะคนอื่นก็อาจจะว่าเป็นหยังแต่ผมว่ามันแปลกๆอยู่มันมันไล่กันมาไหมก็จะวางซั่นไหมไล่กันมา ยิ่งช่วงเงินเอียงก็สามสองสองสามสองสี่สี่สองหกวนอยู่หั่นโอ้ย
เออเออ
หกนี่มาดีแห้งหกก็เลย
เออ
โอ้ จักแนวใด บ่มีสัญจรตัวเนาะเซียน
บ่มีครับบ่มี ที่สัญจรก็ช่วง
ปกติเนาะ
ใกล้สิ้นปีนะมั้งสัญจรจะเป็นสัญจรื
อ มครับผม
ครับ
ปีมันมันสัญจรจักเที่ยหรอปีนึงนี่
ปีหนึ่งสาม
สามบ่มันครบไปเหรอ
ยัง ก็ช่วงสิ้นปีเลยเป็นสัญจร
อาจจะมีอีกจักหน่อยแม่นบ่
อ่า
อืม เพราะผมบ่ค่อยได้เบิ่งถ่ายทอดสดแต่ที่แรกนะผมก็สิบ่ค่อยรู้ ถ้าเราเบิ่งถ่ายทอดสดที่แรกเขาสิบอกเด้
ก็ ว่ามีจดบันทึกไว้อยู่นะว่าปีหนึ่งมีสาม
โอ
เทื่อ้
ผมบ่ได้จดจักเทื่อ
ครับงวดงวดละ ไอ้สามสามเดือนเทื่อหนึ่ง
อ๋อสามเดือน สามเดือนต่อเทื่ออ๋ออ๋อ
อ่า
สี่เดือนเทื่อสี่เดือนเทื่อโดยประมาณเนาะ
อ่าผมโดยประมาณ
อืมผมบ่ค่อยได้จดแล้วอีกอย่างหนึ่งผมอาศัยว่าจำเอายามคันได้ฟังเริ่มต้นเขาสิประกาศนะงวดหน้าจะสัญจรอิหยังซี้นะคันบ่ได้ฟังคือแล้วเลยเขาก็บ่ได้มาย้ำอีก
อ่า อ่า
เนาะ อืม โอเคครับ วันนี้เอาคืนน้องวันนี้งวดมาหัน
ครับ วันเดียวขึ้นครับ
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
ครับ
โอ้เต็มเต็มเลยเชียวนี่
ครับ
เจ็ดเจ็ดมักอยู่ในเซียนผมก็มักเจ็ดอยู่คือเซียนอยู่ดิ
อ่า
แต่ว่าบ่มีตัวส้นเซียนจากตัวเลยงวดนี้ แต่มักเจ็ดคือกัน บางเซียนมีเจ็ดสี่หกเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
อืมไป
ของของแอดจะเป็นเจ็ดสามอ่ะเจ็ดสามเก้าสาม
เมียนผมผมเน้นเจ็ดสามเก้าสามตารางเซียนก็มีอยู่ในเซียนตารางตาราง
มีมีครับ
เซียนมาจับซื่อๆครับผมบ่เป็นหยังมีหยังฝาก
มี ครับ
เอฟ ซี บ่ครับ
ครับงวดที่ผ่านมาบ่ถูกงวดเหนียวขึ้นครับงวดนี้
เนาะ คน
ครับผม
บ่มักจับผู้ให้ก็จับวินเอาเนาะ
ครับ
จับวินเอา
ทับเพิ่มได้ครับรักสามอ่ะที่บ่ได้จับให้
เลขหลักสามหลักเก้าเนาะหลักสามหลักหก
ครับ
หลักเออแม่นแม่นหลักสามหลักเก้า โอเค
จับให้หกสามหกแค่นั้นน่ะ
เออหกสาม
ให้หกสาม
โอ้สามหกหกสามโอเคครับ วันนี้มันมานครับเอาขึ้นนะครับเด้อ
ครับ ครับมันมัน
เงินกับบันปีใหม่เฮา
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับทางของเซียนทวีนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกแปดนะครับ เช้านี้ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนใครหลายคน ลุ้นนอนลุ้นอยู่บ้านนะครับเนาะลุ้นเสร็จก็ถ้าถูกหวยรวยเงินก็ ฉลองกันได้เลยนะครับเนาะฉลองกันได้เลย ตรงกับวันเสาร์เจ้าก่อนตรงวันพฤหัสครับเนาะไล่มาเรื่อยครับเนาะไล่มาเรื่อย ก็เหมือนเดิมครับท้ายคลิปสำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินครับเนาะวันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้ครับเนาะซื้อจากอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ครับเนาะ ขอให้ถูกหวยเป็นพอครับเนาะถูกกับใครก็แล้วแต่ดีใจด้วยทั้งนั้นนะครับเนาะ ต่างคนต่างหามาหลายแนวทางครับเนาะ บางคนก็มั่นใจมั่นใจมันชอบคนละแบบนะครับเนาะ เอาเป็นว่าให้ถูกเป็นพอนะครับอ่ะก็ฝากไว้คลิปนี้แล้วทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ